วันก่อนเนี่ยท่านไปดูฮะนะหลวงพ่อพัฒน์ท่านให้สัมภาษณ์ พูดคุยเป็นคลิปคนเข้าไปแชร์แล้วไปดูกันเยอะมากหลวงพ่อพัฒน์พูดประเด็นอะไรนะคือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมานะสักพักแล้วนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้พูดอะไรชัดเจนแต่ครั้งนี้ท่านพูดชัดเจนนะฮะ นะครั้งที่แล้วท่านก็พูดในลักษณะท่านก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ต่อว่าต่อขานอะไรนะครับนะแต่ที่เรื่องที่ออกมาเนี่ยท่านยิ่งไม่ไม่ว่าเลยท่านบอกว่าพระของท่านเป็นรูปของท่านเนี่ยจะไปแขวนนะจะไปแขวนหมาแขวนแมวอะไรเนี่ยนะท่านไม่ถือหรอกเอาไปเถอะไปแขวนได้ไม่เป็นไรอันนี้หลวงพ่อพัฒน์ท่านบอกนะครับ นะท่านบอกมาอย่างนี้นะท่านก็เห็นนะครับประเด็นดราม่ากันที่ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่านะพระที่แขวนเนี่ยนะเป็นเป็นรูปพระเกจิเอาไปแขวนสุนัขแล้วถ่ายรูปแบบนี้นะไปลงคลิปแบบนี้นะมันดูแล้วไม่เหมาะสมแล้วเขาก็ไม่ชอบนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมีอยู่สองสององค์ที่เขาเอาไปแขวนก็คือนะหลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่อพัฒน์นะหลวงพ่อรวยคงพูดอะไรไม่ได้เพราะท่านละสังขารไปแล้วนะครับ นะแต่ถ้าท่านอยู่ผมว่าท่านก็พูดนะท่านก็พูดแบบหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยแหละเพราะว่า เพราะว่าพระยังไงท่านก็ต้องมีความเมตตา นะในเรื่องแบบนี้บอกจะไปจะไปยึดติดท่านจะบอกท่านจะออกมาพูดบอกว่านะแฟนไม่เหมาะสมไม่ได้หรอกครับนะด้วยความเมตตาท่านจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะพูดอย่างนั้นก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นประเด็นลบไปอีกนะก็ต้องออกมาประเด็นลักษณะแบบนี้แหละก็คือท่านต้องเมตตาอยู่แล้วนะถ้าหลวงพ่อรวยท่านยังดำรงขันอยู่แล้วมีประเด็นอย่างนี้ไปคุยกับท่านท่านก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยจะไปแฝนสุนัขแฝนแมวอะไรไม่เป็นไรหรอกนะก็มีชีวิตเหมือนกันก็เหมือนหลวงพ่อพัฒน์พูดนี่แหละก็มีชีวิตเหมือนกันนะแล้วจริงๆเอาเข้าจริงๆเนี่ยทั้งหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะท่านรักสัตว์นะเอ็นตุเอ็นดูสัตว์ทั้งนั้นแล้วยิ่งสุนัขเนี่ยท่านรักสุนัขมากนั้นเนี่ยการที่ไปพูดนะพูดแบบเนี้ยนะแล้วเป็นประเด็นแบบนี้ท่านบอกไอ้แบบนี้ท่านไม่ซีเรียส ท่านไม่ซีเรียสเพราะว่าท่านท่านรักนะรักสัตว์ในวัดทุกตัว นะอย่างหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยเราจะเห็นชัดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วท่านคลุกนะ คลุกข้าวให้ให้สุนัขในวัดเองนะครับตั้งแต่เป็นหนุ่มๆเนี่ยท่านก็ทำให้สุนัขมาตลอดนะ นั้นแล้วแล้วไอ้เรื่องที่บอกว่าเอาพระไปแฝนสุนัขแล้วท่านจะว่าไม่มีหรอกท่านไม่ว่าหรอกเพราะว่าท่านก็เมตตาสุนัขขนาดแมวเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะผมยังเคยไปนั่งดูท่านฉันท่านฉันไปด้วยนะฮะนะท่านฉันเนี่ยท่านไม่ได้ท่านใส่ท่านใส่ใส่เป็นแบบกะละมังนะฮะท่านฉันแบบกะละมังท่านบอกว่าอย่างเนี้ยดีมันไม่หกด้วยนะครับท่านก็ฉันแต่จานก็มีนะครับแต่ท่านท่านมาเนี่ยท่านฉันกะละมังเลยนะครับนะท่านบอกว่าอย่างเนี้ยมันไม่หกดีแล้วก็ท่านฉันไปเนี่ยนะแมวก็มาเดิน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 รอบตัวท่านท่านก็ให้แมวด้วยนะ นะสุนัขก็มีนั้นนั้นท่านเมตตาสุนัขเมตตาแมวอยู่แล้วนั้นความเมตตาท่านมีเยอะอยู่แล้วไอ้เรื่องที่ว่าท่านจะไปว่าว่านะเอาไปแขวนหมาแขวนแมวนี่ท่านไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกแล้วท่านก็บอกนะครับว่านะแขวนได้ไม่เป็นปัญหานะฉันให้แขวนไม่เป็นไรนะท่านก็พูดอย่างนั้นนะฮะท่านก็พูดอย่างนั้นเอาเข้าจริงเนี่ย นะถ้าดู นะถ้าดูกันจริงๆมันก็มันก็มีเรื่องความเหมาะสมนะลูกศิษย์เขาก็อาจจะคิดได้นะฮะว่าโอ้เอาไปแขวนหมาเพราะว่าเอาเข้าจริงเนี่ย ถ้าเขาตั้งใจแขวนผมว่านะมันอยู่ที่จิต มันอยู่ที่ที่ความจริงใจถ้าเขาจริงใจจะช่วยคือคือจะแขวนให้สุนัขแขวนให้แมวจริงๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้แขวนเพื่อจะเพื่อจะถ่ายรูปเฉยๆหรือแขวนเล่นๆเฉยๆถ้าแขวนจริงๆผมว่าถ้าเขาเป็นห่วงสุนัขเป็นห่วงแมวจากจะแขวนจริงๆผมว่านะก็ไม่มีใครไม่มีใครว่าอะไรมากมายหรอกมั้งครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขานะเขาทำเพื่อจะนะเพื่อจะให้เกิดนะรู้แล้วว่าต้องเกิดเรื่องดราม่าอะไรแบบนี้ไอ้แบบนี้ผมว่ามันมันก็ดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสมนะประมาณอย่างนั้นแต่คิดว่านะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เอาเขาจริงๆเขาไม่ได้เอาเหรียญไปใส่หรอกนะยิ่งเอาเหรียญไปใส่ก็หายอะครับผมว่านะ ถ้าเอาเหรียญไปแขวนเนี่ยนะครับนะผมว่านะเดี๋ยวมันก็จับสุนัขเอาเหรียญไปขนาดสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะอย่างหลวงพ่อแย้มวัดตะเคียนน่ะ นะหมานี่เต็มโอ้ยเยอะนะหลวงพ่อพ่อแย้มนี่โอ้โหหมาเยอะมากเลยวัดตะเคียนผมไปตั้งแต่ท่านยังดำรงขันอยู่ ตอนนั้นเนี่ยวัดตะเคียนยังเป็นวัดแหมยังเป็นวัดถ้าบอกนะอยู่นนทบุรีเนี่ยถ้าบอกเป็นบ้านนอกก็ได้เลยนะครับนะผมเข้าไปเนี่ยวัดยังนะนะลำน้ำยังมีอยู่เลยอะนะลงไปเนี่ยนะหลวงพ่อนะหลวงพ่อแย้มตอนหลังต้องเรียกท่านหลวงปู่แย้มเพราะท่านอายุมาก นะหลวงปู่แย้มเนี่ยท่านดังตะกรุดคอหมาเพราะว่าก็เอานะก็เอาตะกรุดเนี่ยทำท่านก็ทำตะกรุดฮะ ทำตะกรุดทำตะกรุดแล้วท่านก็รู้ท่านรักหมามาก นะหลวงพ่อแย้มเนี่ยรักหมาจริงๆแล้วท่านไม่กลัวเรื่องความสกปรกเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับท่านไม่กลัวโอ้โหสุนัขเต็มกุฏิท่าน นะถ้าใครถ้าใครแบบเป็นเป็นผู้ดีหน่อยนะนะเป็นผู้ดีหน่อยไม่ชอบกินสุนัขไม่ชอบนะอ่าเพราะบางตัวมันเป็นขี้เลื้อนนะต้องยอมรับนะสุนัขวัดเนี่ยนะบางตัวมันเป็นขี้เลื้อนนะ เพราะว่ามันมันไม่มีการดูแลรักษาอะไรไม่ได้อาบน้ำไม่ได้อะไรนะบางตัวเป็นขี้เลื้อนนั้นการเป็นขี้เลื้อนมันก็จะมีกลิ่นนะฮะนะมันมีกลิ่นแต่หลวงปู่แย้มนี่ไม่ได้สนใจนะฮะไม่ได้สนใจท่านเมตตาหมดนะครับนะขึ้นไปนี่หมานี่โอ้โหสิบกว่าตัวล้อมรอบท่านนะ หลวงพ่อแย้มเนี่ยหมานี่ล้อมรอบเลยเหมือนกับหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนอันนั้นก็หมาเต็มเลย นะพ่อพูนวัดบ้านแพนเนี่ยหมาเยอะนะครับแวดล้อมท่านส่วนใหญ่เกจิทุกองค์เนี่ย นะเกจิรุ่นเก่าเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยสุนัขเนี่ยจะรักท่านทั้งนั้นเลยน่าจะอยู่ห้อมล้อมจะอะไรเพราะมันรู้อะว่ามันอยู่แล้วมันสบายใจอยู่แล้วมันปลอดภัยอยู่แล้วมันอิ่ม มันก็จะอยู่กับท่าน จะเฝ้าดูแลเหมือนบริการนะนอนนั่งนั่งนอนนอนอยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ยอมไปไหนลุกเดินมันถึงจะตามถ้าไม่เดินอยู่กับที่มันก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละนะอย่างหลวงหลวงพ่อแย้มเหมือนกันนะผมเข้าไปเนี่ยแม่เข้าไปฝ่าจะถึงตัวหลวงพ่อแย้มนี่นะครับกลัวด้วยกลัวมันจะกัดเอาเพราะมันแง่ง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 อยู่นะครับนะเข้าไปเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปมันกัดเอานะนะหลวงพ่อแย้มนะแล้วแถวนั้นสมัยเมื่อก่อนก็รู้อยู่นะครับมันเป็นบ้านน่ะชาวบ้านเขาก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วสุนัขกับเป็ดกับไก่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นะมันเป็นเรื่องที่โบราณเขาบอกกันอยู่แล้วนะครับว่าหมาหยอกไก่นะท่านจะเคยได้ยินนะครับอ่ะมันเป็นคำโบราณไอ้หมาหยอกไก่เนี่ยคือหมามันชอบวิ่งไล่ไก่อะนะวิ่งไล่ไก่แล้วบางทีพอมันไล่แล้วมันกัดไง นะมัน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 เขี้ยวมันอะพอไล่แล้วมันกัดไงพอกัดแล้วชาวบ้านเขาเห็นว่ามันมามาไล่กัดอยู่เรื่อยเขาก็เลยยิงมันอะนะตอนแรกเขาก็ไล่ตีมันไล่ตีมันพอตอนหลังเนี่ยก็หนังหนังสติ๊กบ้างนะปืนลมบ้างอะไรบ้างเนี่ยปืนจริงบ้างก็ซัดกันเข้าไปทำให้มันตายบ้างมันเป็นแผลบ้าง นะพอหลวงปู่แย้มรู้เข้าก็ทำตะกรุดให้นะทำตะกรุดให้แล้วก็แขวนคอมันเมื่อก่อนเขาไม่ได้เรียกตะกรุดคอหมาเขาเรียกตะกรุดเฉยๆนะไปแขวนคอให้มันปรากฏว่าพอไปแขวนแล้วมันก็โดนเหมือนกันแต่ยิงยิงแล้วมาพลาดบ้างยิงแล้วไม่โดนบ้างนะพอตอนหลังพอรู้ว่าเป็นเครื่องรางของหลวงพ่อแย้มไล่จับหมาเพื่อเอาตะกรุด ท่านก็ทำของท่านมาเรื่อยนะไล่จับก็ทำให้ใหม่ทำให้ใหม่ปรากฏว่าพอตอนหลังมันดัง คนก็ไปขอนะขอ นะบูชาตะกรุดคอหมาของหลวงพ่อแย้มอันนั้นก็เป็นที่มาของของตะกรุดคอหมานะครับนะเป็นที่มาของตะกรุดคอหมาส่วนเกจิเนี่ยรุ่นเก่าๆอย่างหลวงนะหลวงพ่อพูนบ้านแพนเนี่ยอันนั้นท่านดังตะกรุดดอกไม้ทอง นะตะกรุดดอกไม้ทองนี่เรื่องกับเกี่ยวกับนะเมตตาค้าขายมหานิยม นะท่านก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสุนงสุนัขอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ว่าสุนัขของท่านก็เยอะ นะสุนัขท่านเต็มไปหมดเลยนะหลวงพ่อพูนบ้านแพนนะครับนะแล้วก็เห็นชัด ก็คือหลวงนะหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์เมื่อก่อนเนี่ยก็แหมโอ้โหไอ้ช้างตัวเบิ่มเทิมนะวัตถุมงคลยังมีออกมาเลยนะใครลองไปหาดูแล้วกันหลวงพ่อพัฒน์อ่ะลองไปถามถามดูมีวัตถุมงคลเครื่องรางไอ้ช้างไหมมันเขามีทำออกมาเหมือนกันนะเป็นเครื่องรางไอ้ช้างไอ้ช้างเนี่ยก็คือสุนัขที่เหมือนบริการดสมัยแรกๆผมเข้าไปหาหลวงพ่อพัฒน์ตอนปีหกหนึ่ง นะปีหกหนึ่งเนี่ยไอ้ช้างยังอยู่หลวงพ่อพัฒน์ก็ยังไม่ไม่ดังขนาดนี้นะครับนะไอ้ช้างเนี่ยตัวโอ้โห ด้วยว่านะหลวงพ่อพัฒน์รักรักไอ้ช้างตัวมันเลยอ้วนจากหมากลายเป็นหมูฮะตัวอ้วนแล้วนอนนะนอนอยู่เนี่ยท่านรู้ไหมมันนอนแบบแบบอารมณ์ดีฮะนะเวลาที่มีแต่วงมาท่านรู้ไหมวันนั้นมีผมไปผมยังถ่ายรูปมันเลยนะถ่ายวิดีโอด้วยแต่วงเขาแห่มาครับนะแห่มาเขามีงานน่ะแห่มาแล้วแต่วงก็มีเพลงบรรเลงท่านรู้ไหมมันหมาอารมณ์ดีมันนอนแล้วมันก็ขยับขาไปด้วยฮะตามจังหวะเพลงฮะไอ้ช้างฮะนะผมยังคิดเลยโอ้ไอ้ตัวนี้มันอารมณ์ดีเหลือเกินฮะนะมันนะมันอยู่ตรงขาหลวงพ่อพัฒน์อะนอนอยู่ตรงขาหลวงพ่อพัฒน์แต่ว่ามันขยับขาไปตามจังหวะเพลงด้วยนะครับนะไอ้ช้าง นะไอ้ช้างเนี่ย ก็โดนเคยโดนยิงนะแล้วหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมันมาแกะให้แกะกระสุนให้เนี่ยมันก็เคยโดนยิงไปตรงอยู่ที่บั้นท้ายมันน่ะนะพอตอนหลังเนี่ยมันก็มันก็เสียชีวิตนะ ด้วยอายุมันมากมันก็เสียชีวิตนี่นางก็ผูกพันท่านจะเห็นนะเกจิก็ผูกพันกับสุนัขมาตลอดฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเอาพระไปแล้วโดยเฉพาะเหรียญท่านเอาไปแขวนท่านไม่ซีเรียสหรอก นะท่านไม่ซีเรียสหรอกนะท่านบอกว่ามันมีชีวิตเหมือนกัน นะมันก็กลัวตายเหมือนกันนะอะไรเหมือนกันอย่างนั้นนะครับนี่นะผมก็บอกว่านะเรื่องของแบบเนี้ย เขาจะมองถึงว่านะในปัจจุบันมันมีเรื่องราวให้ดราม่านะนะก็จะมองถึงว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมนะลูกศิษย์เนี่ยอย่างอย่างของหลวงพ่อพัฒน์ท่านยังยังดำรงขันอยู่นะก็ไปขอโทษขอโพยท่านได้ท่านก็ให้อภัยแต่หลวงพ่อรวยนะท่านละสังขารไปแล้วนะก็นะไปขอท่านก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไงก็ขอขมากับสรีระสังขารได้แต่จะไปบอกท่านก็ไม่ได้เพราะว่าท่านก็พูดไม่ได้แล้วนะครับนะแต่ว่า ถามว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้นะอีกหน่อยท่านก็ระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าไอ้เรื่องความเชื่อความศรัทธานะครับมันละเอียดอ่อนมากนั้นทำอะไรไปเนี่ยมันอาจจะนะโดนมุมลบกลับมาพอมุมลบกลับมาเนี่ยมันก็ลำบากนะครับนะอยู่ว่าท่านตั้งใจหรือไม่อย่างไรนะครับนะถ้าถ้าทำแล้วนะสำนึกก็ขอโทษขอโพยผมว่านะคนไทยเนี่ยนะไม่มีอะไรหรอกนะมีแต่การให้อภัยนะครับถ้าทำแล้วเนี่ยเรารู้ว่ามันผิดก็ขอโทษขอโพยกันก็จบนะฮะ นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอย่างเรื่องที่เกิดขึ้นผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เอาเข้าจริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่เท่านั้นเอง มันเป็นข่าวใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะไม่ใช่เรื่องใหญ่พอไปพูดพอเอาไปถามหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์ก็ก็บอก นะถ้าพูดกันจริงๆนะครับสมัยเมื่อก่อนก็ชอบพูดนะคนรุ่นเก่าก็ชอบพูดนะเรื่องเรื่องขี้หมานะครับเขาจะต้องพูดอย่างเงี้ยนะคนเก่าอะเวลาที่เรื่องเรื่องแบบนี้นะครับนะเหมือนกับเรื่องไร้สาระเขาจะบอกเลยว่าเรื่องขี้หมานะเรื่องขี้หมานะครับอะไรประมาณนี้นะฮะก็เห็นไหมว่า นะตอนนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนกันด้วยออนไลน์ไง เราก็เลยมีเรื่องดราม่านะหลายๆเรื่อง ที่เกิดขึ้นในวงการแล้วก็ผมว่าก็มันเป็นการขับเคลื่อนนะ นะเป็นการขับเคลื่อนนะถ้าเข้าใจนะเข้าใจเหตุการณ์เข้าใจอะไรผมว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับนะมันเป็นการขับเคลื่อนนะของระบบสังคมที่เป็นอยู่นะฮะนะเดี๋ยวก็ลืมนะครับผ่านมาผ่านไปนะครับเดี๋ยวก็ลืมแล้วมันเป็นช่วงๆนะมันไม่ใช่หลินหุ้ยนะมันเป็นช่วงๆ <laughs> ตูมตามหลวงพ่อพัฒน์ไม่ได้เรียนวิชากับหลวงพ่อเดิมครับเพียงแต่ท่านนะเดินไปเจอหลวงพ่อเดิมโดยบังเอิญแล้วก็เข้าไปกราบท่านแล้วก็ขอคาถาจากท่าน นะลองดูประวัติหลวงพ่อพัฒน์ใน YouTube ก็มีครับคือคือคือตรงนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นความเข้าใจกันผิดนะครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อถ้าเกิดว่าท่านอยากจะรู้เรื่องราวนะครับเพราะหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยท่านไม่ได้เรียนโดยตรงกับหลวงพ่อเดิมแต่ก็เป็นทางอ้อมเพราะว่าไปเรียนหลวงพ่อทัด นะก็เป็นทางอ้อมนะครับนะเป็นทางอ้อมแต่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยทันหลวงพ่อเดิม นะทันหลวงพ่อเดิมผมเคยถามกับหลวงพ่อพัฒน์นะหลวงพ่อพัฒน์ท่านบอกว่าผมถามว่าหลวงพ่อเดิมเป็นท่านเป็นคนยังไงหลวงพ่อพัฒน์บอกนะเล่าให้ฟังบอกหลวงพ่อเดิมเป็นคนเฉยๆนะไม่ค่อยพูดนะไม่ค่อยยิ้มนะครับหลวงพ่อเดิมนะแต่ถามว่าเรียนวิชาจริงๆตรงจากหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าไม่ได้เรียนตรงจากหลวงพ่อเดิมแต่เป็นวิชาหลวงพ่อเดิมที่เรียนนะเรียนจากเกจินะอีกท่านหนึ่งนะครับคือหลวงพ่อทัด ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเรียนจากที่ไหนอย่างไรนะครับท่านก็มีวิชาของท่านนะแล้วก็เป็นวิชาที่ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาได้นะครับ